เป็น
คือคือ
อะไรที่กินยากที่สุดต้องที่ภูเก็ต
ไม่ไม่ปู
ผมจะกินหมึกกับกุ้งกินง่าย
คือ ถ้าไปกินปูแล้วไม่มีคนแกะให้เราไม่สั่ง แต่ต้องมากินที่นี่เพราะมีคนแกะเก่ง
เออ อ๋อ
อ๋อ
ลองชิมดูได้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เอาไม่เอามันมันมันไหลขีดมันมัน
ครับลองชิมดูได้ครับ
เออพันห้าพันห้าเดี๋ยวยกมาปั๊บสองร้อย
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันพันห้าเออยกมาไอ้ก้อนนี้ล่อไปสองร้อยอย่างเงี้ยไม่ได้หรอก เนาะ
ผมไม่ขนาดนั้น
อ๋อเล็กมากเลย
ครับอันนี้เกียร์มาจากไข่สีดำนะครับ
นี่เป็นนี่ถือว่าเป็นตัวอะไรใช่ไหม
เป็นตัวแล้วครับ
โอ้มองแล้วไม่ออกเลย
ระยะนี้ครับระยะวิชาวิชา
อ๋อไม่คราวนี้
วิชาการ
ประเด็นก็คือ
ครับ
อ๋ออีกนานไหมมันจะเป็นตัว
ไอไออันนี้รูปแบบธุรกิจครับเป็น
มันไม่ได้เน้นแบบธุรกิจ
รูปแบบในการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำให้กลับมาแล้วก็ทำให้เราได้มีการจับสัตว์น้ำอย่างยั่งยืนในตรงนั้นมากกว่าครับ
อ้าวแล้วคราวนี้ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายก็จะมีเก็บค่าบำรุงกลุ่ม
ประมาณเดือนประมาณละเดือนเท่าไหร่
ก็เดือนนึงก็ค่าน้ำค่าไฟก็ห้าพันกว่าบาทนะครับ
ห้าพันกว่าบาท ค่าอื่นมีไหม
ค่าอื่นก็เว้นแต่อุปกรณ์เสียบ้างอะไรบ้างก็มีแต่ค่าเช่าที่เสีย
ตรงนี้ค่าเช่าเหรอ
ครับเนี่ยผมขอฝากท่านเลยครับ
ครับ ที่ขนาดละปีหนึ่งสองหมื่นเศษๆนะครับ
ผมขอฝากท่านเลยเนาะผมมีโครงการหลายโครงการที่จะเกิดขึ้น แต่ผมสร้างไม่ได้
ตอนเหลือที่นี่นะออก
แต่ผมกินไม่ได้หรอกซื้อไปให้ใคร
มีเครื่องมือจับสัตว์น้ำตามฤดูกาลตอนนั้นเหลือประมาณไม่ถึงสิบสามครับจับปูได้แค่เดือนกันยาต้องไปจับปลาจับกุ้งและปูไม่มีให้จับแล้วณปัจจุบันนี้ก็หลังจากที่เราทำตรงนี้ครับปัจจุบันนี้เหลือสามสิบกว่าลำนะครับจับปูได้ทั้งปีครับไม่ต้องไปจับไปเปลี่ยนเครื่องมืออย่างอื่นนะครับตรงตรงนี้คือตัวชี้วัดนะครับ
อ๋อเหรอ ตัวชี้วัดว่าจับมีปูให้จับทั้งปี
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็มีมีการจดบันทึกไว้ครับไว้จากปูปลาเกียไทยแล้วก็
มันมีบันทึกไว้อยู่ครับ
ที่ที่เดี๋ยววันนี้ซื้อปูจากเหนือด้วยครับก็จะเป็นข้อมูล
ช่วงเดือนไหนที่เราได้เยอะ